สวัสดีทุกคนนี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Marco Reus นะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้าฟุต สิบเอ็ด work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move สี่ ดาว และก็ weak foot ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ามี สอง choice เลย choice แรกคือ Hog choice สองคือ finisher ถ้าใส่ Hog มันจะวิ่งเป็น control แล้วก็ finisher เนี่ยจะเป็น explosive แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาไปยืนปีกอะใส่ Hog ดีกว่า แล้วก็ถ้าไปยืนหน้ายืน CAM แบบเล่นในกรอบบ่อยๆ ผมว่าใส่ finisher ให้วิ่งเป็น explosive เนี่ยจะดีที่สุดนะ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี injury prone finesse shot playmaker outside foot แล้วก็ technical dribbler ครับก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง Step over สวย ยัดเข้ามา อาร์ หนึ่ง สวยมาก step over ดึงไว้รอยส์ปึ๊บ สวย เข้าข้อ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ปั๊มมา ตบเข้ามา โอโคชา Marco Reus บอล low ตูมเรียบร้อย โอ้โห ปลายมือว่ะนิดเดียว ผมว่ารอยส์ไม่น่าจะ S รอบนี้ มันไม่ได้ว้าเหมือนตอนตัวเซนจูเรียนแล้วอะความรู้สึกผมนะ แต่ก็เป็นตัวที่แบบครบเครื่องดี ไม่มีข้อเสีย มารอยส์ โอ้ยชนคานมานิดเดียวฟันเดอร์ซานั่นแหละ Marco Reus รอแล้ว ไปยาวๆได้ปะ speed เนี่ยผมว่ายังยังดูแบบเหมือนโดนใครฉุดไว้อะเห็นปะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวลองปั่นดูนะปึ๊บดึงไว้ step over บอล low ปั่นสวยๆ let's go bye bye เขาออกแน่แบบนี้ เออได้อยู่ Marco Reus อยู่ไหน ปั่นเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องเขียววันนี้ โอ้โห ปั่นเข้าสองเลยนะ สวยงามสวยงามซาลิบ้า ลงล่าง step over ขึ้นมารอยส์ Marco Reus ยังไงหลุดเดียวแบบนี้ ยิงเองไม่ต้องเขียวหรอก มันมันไม่กล้าเขียวจริงๆวันนี้หน่วงอ่ะ เออ สวยซาลิบ้า รอยส์ ยกเข้ามาฟันไดแบบนี้ one on one แล้วอ่ะ นั่นแหละแฮตทริกไปหล่อๆเลยคิดดีปะเผื่อเขาเล่นต่อ เผื่อเขาเล่นต่อนะ เออ สวย ลงล่างมา ขึ้นบน นั่นแหละ Marco Reus heel to heel หนึ่งที heel to heel สองที perfect ลูกที่สี่มาแล้ว Marco Reus ลงล่างมา ยัดเข้ามา Marco Reus step over โถไม่ติดอีก สักท่าเหอะพี่ เออ ตูม let's go FUT Champ ตาแรกนะเนี่ย let's go let's go มาโก มองจากหางตาเหมือนแบบกดหลายปุ่มมากเลย แต่ไม่รู้ตัวนะ มาบอล low ปั่น โอ้ ได้อยู่ Marco Reus นั่นแหละ heel to heel ไม่ผ่านว่ะทำไมการขึ้นเกมผมแม่งตันอย่างวะ เออ โอโคชามา ยังไงอะรอยส์รอยส์มา สวยๆ assist บ้างได้ปะเออ ไม่น่าพลาดแบบนี้ ต้อง player lock หาจริงว่ะ ลงล่างมา Reus สวยมาก Come on, let's go Marco Reus บอล low หนึ่งที บอล low ที ปั่นเขียวๆ โอ้โห เสียดายมากนึกว่าเข้าแล้ว คือเป็นตัวที่แบบปั่นเขียวไม่คานก็เข้าอ่ะ นั่นแหละ perfect Marco Reus step over ลงล่าง นั่นแหละโค Reus Reus ต้องปั่นว่ะ ผมว่าได้ได้สองแล้วแบบนี้ เขียวเขียว ไม่เคยพลาดจริง ๆ ไม่เคยพลาดจริงๆ เขียวเนี่ย ลงล่างมาอลองโซ ขึ้นมา Marco Reus ปั่นงามๆดิ อู้นึกว่าไม่เข้า Marco Reus อีกแล้ว ตอนนี้ลื่นจังอะ Marco Reus ลงมา บอล low หนึ่งที บอล low อีกที ปั่นสวยๆเลย ไม่เหลืออีกแล้วอะดูดิ ปั่นสิบรอบแบบเข้าเจ็ดแปดรอบอะ โอ้โห ปั่นได้คมจริงๆว่ะ ไม่งั้นไปเสียเหลี่ยมเขาง่ายๆเลย สวย ยังไงอะ Reus วิ่งแล้ว activate German cross แบบนี้ไม่น่าเหลือว่ะ โอ้โห perfect มาก พี่จูดูดูไว้นะ พี่จู <laughs> พี่จูดูไว้นะ มันมันแบบสุดๆอะลูกเนี้ยสำหรับบทสรุปของ Marco Reus นะ ผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้ เก้า passing ผมให้ เก้า dribbling ผมให้ เก้าจุดห้า แล้วก็ physical เนี่ยผมให้ แปดจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักของ Marco Reus เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่แบบ stat all round แบบครบเครื่องมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของพวก pressing shooting passing dribbling อะไรพวกเนี้ยผมว่ายังไงก็ผ่านอะถามว่ามีข้อเสียไหมผมหาไม่เจอ ข้อเสียผมหาไม่เจอจริงๆ แล้วก็ถ้าถามว่าข้อดีและความโดดเด่นมีอะไรบ้าง ผมคิดว่าความโดดเด่นก็ไม่มี แต่มันจะมี pressing ที่ถามว่าแบบเร็วไหมมันก็เร็ว shooting คมไหมมันก็คม แต่ไม่สุดสักทาง passing มันก็แบบไว้ใจได้ แล้วก็ dribbling ก็คือถือว่าผ่านแต่แบบว่าผมติอย่างหนึ่ง left stick ค่อนข้างแปลกนิดนึง ผมรู้สึกว่า left stick มันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ มันก็แบบกลางๆ แบบเหมือนตัวทั่วไปที่แบบไม่ได้พลิ้วมากอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าถามผมว่ารอยส์เนี่ยควรยืนหน้าหรือยืนซ้าย ผมตอบได้เลยว่าควรยืนซ้ายจริงๆ ตอนแรกผมจะไปยืนหน้าคือคิดผิดนิดนึงนะ คือมันก็เล่นในกรอบได้บ้างแหละแต่ว่ายืนซ้ายว้าวกว่าเยอะเลย ผมบอกเลย ยืนซ้ายว้าวกว่าเยอะ โดยเฉพาะลูกปั่น บอกได้เลยว่าลูกปั่นร้อยนี่ปั่น สิบ รอบแบบเข้า เจ็ดแปด รอบพูดจริงนะ แล้วก็ในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ย ถามว่ารอยส์คุ้มไหม ผมว่ามันก็คุ้มนะ แต่ว่ามันจะติดตรงนึงผมคิดว่าตอนนี้รอยส์ค่าทำประมาณ สามแสน แต่ผมคิดว่าถ้าอยากหาปีกที่ดีกว่านี้เพิ่มอีกแสนเดียวได้ เดียบี้ ซึ่ง เดียบี้ ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่แบบมีลุ้น ที เอส ได้จริงๆอ่ะ คือถ้าผมตัดสินใจผมคิดว่าการไป เดียบี้ รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านะ และในส่วนของกองหน้าเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครมีเอ็นคุณครู FUT Birthday อยู่แล้ว ผมคิดว่ามันก็น่าจะจบแบบไม่ต้องทำรอยส์นะ และในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะ ผมคิดว่าตัดสินใจได้ง่ายมากๆ เพราะว่ารอยส์เนี่ยเป็นตัว meta ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่มีความโดดเด่นขนาดนั้นน่ะคือความโดดเด่นที่ผมคิดว่าควรมีที่สุดอะ skill ห้า skill ห้าทุกอย่างจบผมว่ารอยส์เนี่ย tier S แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย